สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆชาวสิงห์ลัคนาสิงห์เข้าสู่ช่อง EmmiesHoro นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปรายไตรมาสที่สี่สำหรับเพื่อนๆทุกคนเลยก็คือเดือนตุลาคมพฤศจิกายนแล้วก็ธันวาคมเจอกัน สาม เดือนครั้งนะคะ มาดูกันค่ะว่าใน สาม เดือนข้างหน้านี้ชาวราศีสิงห์คุณจะต้องเจอกับเรื่องราวอะไร โอ้โห อิสระเสรีมากๆเลย เป็นเรื่องเงินเงินทองทองการปรับตัวในการใช้ชีวิตนะคะ ชีวิตนี่หาเงินเยอะนะ ช่วง สาม เดือนข้างหน้านี้ดูเหมือนคุณจะไม่ค่อยอยากเข้าสังคมเท่าไหร่เลย ยังอยากอยู่กับตัวเองและอิสระในตัวเองหาเงินดีกว่า อารมณ์นั้นเลยนะคะ ดังนั้นถ้าถามเราเลยมองว่าใน สาม เดือนนี้เราคิดว่าคุณจะมีอิสระในตัวเองมากขึ้น เป็นมีความคิดอะไร ความอ่านอะไรที่อยากจะทำอะไรเพื่อตัวเองแล้วนะ คือเริ่มมองหาความมั่นคงในตัวเอง ความชัดเจนในตัวเองแล้ว ไพ่ The Temperance ที่ขึ้นมาอาจจะมีเกณฑ์เดินทางเยอะหน่อย หรือว่าเริ่มมีใครบางคน ชาวสิงห์หรือลัคนาสิงห์น่าจะคิดในเรื่องของการงานค่อนข้างชัดเจนคืออาจจะอยากเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานนะคะ แต่ว่าคุณอาจจะไม่ได้เปลี่ยนทันทีหรอก คุณเลือกที่จะรอคอยนะ รอคอยอะไรอยู่ รอคอยจังหวะ รอคอยโอกาสนะคะ เป็นเพราะว่าคุณก็ดูไม่ได้ดิ้นรนอะไรมากมาย ก็เป็นชาวสิงห์ที่ดูแบบเป็นสิงห์หง่อยนิดนึงตอนนี้นะ ก็คือ เออ มัน มันดีอยู่แล้วใช่ปะ มันอิสระมันดีอยู่แล้ว เราก็แค่รอคอยโอกาสจังหวะที่ดี แต่พอดีรอโอกาสมาเราก็เรื่อยๆอ่ะ เออ ฉันชิวๆ ฉันสนุกสนานกับมันไป อารมณ์นั้นนะคะก็ลองดูแล้วกันว่าคุณจะได้เปลี่ยนแปลงหรือคิดเรื่องงานด้านใดด้านหนึ่งหรือการแบบเดินทางเยอะขึ้นหรือเปล่านะคะ แต่คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของเงินทองทองแล้วก็ความมั่นคงที่คุณจะต้องเจอหรือตัดสินใจ พอดูมีไพ่เงินปุ๊บก็มาถามเลยค่ะว่าเรื่องเงินของคุณเป็นอย่างไรบ้างคะในสามเดือนข้างหน้านี้ อ่า อาจจะมีเกณฑ์เสียเงินไปกับเรื่องรถเรื่องบ้านนะคะ อันนี้ระวังหน่อย แล้วก็อาจจะมีการเสียแล้วซ้ำแล้วซ้ำอีกอะไรแบบนี้ สมมุตินะไฟที่บ้านเสีย พัดลมที่บ้านเสียซ่อมแล้วก็ต้องมาซ่อมอีกอารมณ์นั้นนะคะ แต่ว่าดูแล้วอ่ะมันเหมือนกับคุณดันไปเปรียบเทียบอะไรบางอย่าง กับใครบางคนในเรื่องเงินเนาะ พอเราไปเปรียบเทียบปุ๊บมันก็เลยทำให้เราอาจจะรู้สึกบั่นทอนจิตใจตัวเอง แต่ด้วยทิศทางไพ่มันเหมือนกับคุณก็เป็นคนมุ่งมั่นขยันอดทนลุยหาเงินอยู่แล้วเอมี่เลยมองว่าจริงๆที่บ้านคุณก็สนับสนุน support ดีนะคะ แล้วคุณก็เป็นคนสู้ชีวิตด้วย เรื่องเงินเลยไม่น่าเป็นห่วง แต่ว่าคุณดันชอบไปเปรียบเทียบกับคนอื่น ก็เลยทำให้ชาวสิงห์อาจจะรู้สึกแบบ เออ ฉันไม่ค่อยพอใจอ่ะ ฉันยังอยากหาอะไรทำเพิ่มเติมเลย ฉันยังต้องการอะไรที่มันแบบปลอดภัยกว่านี้ safe กว่านี้ มั่นคงกว่านี้ และฉันดูแลตัวเองได้มากกว่านี้ ดังนั้นเรื่องเงินรายรับล่ะคะ คุณจะมีรายรับมาจากอะไร ก็ต้องเป็นการเนี่ย ถ้าเป็นสองเหรียญก็คือต้องเข้าทีละน้อยนะ อย่าหวังเงินมากนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดคุณจะขายของก็อาจจะต้องขายของแบบเน้นขายขายเยอะนะคะ เยอะชิ้นอาจจะกำไรน้อยหน่อยอารมณ์เนี้ยนะ แล้วก็การเงินที่จะได้ก็โซเชียลมีเดียสื่อออนไลน์ต่างๆ นั่นแหละ การโฟการคุยกับคนรอบข้างเพื่อนคนรอบข้างจะช่วยสนับสนุนคุณได้นะคะ อารมณ์เหมือนแบบเอ่อช่วยกันไปช่วยกันมาอารมณ์นี้ แล้วก็อ่าสิ่งที่คุณสนใจในเรื่องใหม่ๆนั่นแหละ แต่ทีนี้สิ่งที่คุณสนใจมันอาจจะขัดแย้งกับเราหน่อยเป็นเพราะอะไรบางครั้งเราก็อาจจะกดดันตัวเองเกินไปอยากได้มากเกินไปอ่ะมันก็เลยทำให้เหมือนคือคุณอาจจะไม่ได้ใส่ พลังไปเต็มที่กับการหาเงินกับสิ่งนั้นกันมะแล้วคุณก็ดันไปเหมือนแบบเฮ้ยทำไมคนอื่นเขาได้ตั้งเยอะทำไมเราถึงไม่ได้นะคะคุณต้อง take time ใช้เวลาให้กับตัวเองด้วย เรื่องที่คุณจะต้องเสียไปกับเรื่องเงินล่ะคะคืออะไรนะเงินคุณเนี่ยจะเสียออกไปอย่างช้าๆนะคะ ช้าๆเลย เพราะจริงๆคุณเป็นคนขยันน่ะ เราคิดเลยคิดว่าถ้าเกิดเงินคุณจะเสียก็อาจจะเป็นการผ่อนชำระนะคะการซื้อของระยะยาวมันเป็นสัญญามันเป็นสิ่งที่มันเหมือนเป็นเรื่องจำเป็นมากกว่า ปัญหาในการเงินก็อาจจะเป็นอิทธิพลที่ช่วยเหลือคนอื่นเยอะ อืมใช้เงินเก่งเก็บเงินไม่อยู่นะคะแต่ว่าก็หาเงินเก่งเช่นกันดังนั้นเรื่องการเงินเราเลยคิดว่าชาวสิงห์น่าจะประคับประคองไปได้นะในสามเดือนข้างหน้านี้นะคะก็เป็นกำลังใจให้ไปดูเรื่องการงานกันดีกว่า เงินมันไม่ได้แบบ มีอะไรที่อู้โหดร้ายทารุณที่เราจะต้องแบบกังวลขนาดนั้นมาดูเรื่องการงานกันบ้างสักนิดสิการงานของเพื่อนๆชาวสิงห์ในสามเดือนข้างหน้านี้การงานเป็นอย่างไรบ้างคะ อืม โอเคนะมีแต่คำว่ามั่นคงเลยอ่ะชาวสิงห์ได้ไพ่ The Strength ด้วยนะ ดีเลิศนะคะมั่นคงดีนะคะแต่ว่าอาจจะมีการแข่งขันได้หรืออาจจะมีการปรับตัวเข้ากับงานใหม่ๆอาจจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆมาได้โปรเจกต์ที่ใหญ่ขึ้นก็ได้เช่นกันนะคะ แข่งขันกับอะไรเจ็ดคาถาอาจจะมีงานเล็กงานน้อยงานจุกจิกงานเข้าอ่ะ เออมันก็เลยทำให้เป็นเรื่องเล็กๆนะเพราะว่าเรื่องใหญ่ๆมันมันดีมันควบคุมได้สถานการณ์นี่เห็นไหมเรื่องเล็กๆเลยคุณต้องสู้กับอะไรจิปาถะสิ่งที่มันแบบว่าเออเข้ามาโดยที่คุณไม่ทันตั้งตัวมันไม่ใช่ตามแพลนที่คุณวางเอาไว้ การงานของคุณชาวสิงห์ต้องระวังอะไรคะ อืมไพ่ดีอีกแล้วระวังการทำอะไรตามใจตัวเอง นะคะดังนั้นคือพอไพ่ดีปุ๊บแต่เป็นเรื่องที่เราต้องระวังก็ต้องระวังอะไรความชินชาการรักสบายการทำในสิ่งที่แบบคือคุณอาจจะเก่งในเรื่องที่คุณทำอยู่แล้วอะมันก็เลยมีอีโก้ติดตัวก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันทำแค่นี้ก็ดีละมันไม่ต้องทำอะไรมากกว่านี้หรอกแต่คนอื่นเขาสู้อะคือเขาเต็มที่คุณก็เลยต้องมานั่งแบบตามเก็บกวาดเช็ดถูถูกป่ะดังนั้นถ้าคุณรู้แบบนี้แล้วชาวสิงห์อาจจะต้องสามเดือนนี้นะคุณต้องใส่พลังไปเต็มที่เลยอะไรที่คุณยังไม่เคยทำนะคะให้ลองทำไปก่อนเลยแล้วคุณจะได้พบกับความสุขสมหวังด้วย สิ่งที่ต้องระวังคือการรักสบายเกินไปนั่นแหละนะก็อาจจะทำให้คุณเหมือนแบบเออทำทำไปอ่ะมันมันเลยแบบทำแล้วมันก็ได้เงินใช่ป่ะเงินเดือนจบแล้วฉันไม่อยากจะเอ่อพิสูจน์อะไรตัวเองขนาดนั้นนะคะเปลี่ยนความคิดซะนะคะชาวสิงห์ ดังนั้นพอดูอย่างนี้ปุ๊บแล้วคุณล่ะชาวสิงห์สามเดือนข้างหน้านี้นะ มีแนวโน้มที่จะได้เปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานหรือไม่นะคะ มีโอกาสที่จะได้เปลี่ยนนะ เออ เปลี่ยนยังไงคะ เอมมี่ ถามไพ่ให้หน่อยสิ โอกาสในการเปลี่ยนแปลง น่าจะมีคนมาชวน และน่าจะเป็นงานที่มีตำแหน่งดีขึ้น เงินดีขึ้น แต่นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้น คุณอาจจะรู้สึกแบบ เฮ้ย มันจะทำได้หรือเปล่า เพราะว่ามันอาจจะเป็นงานในรูปแบบใหม่ก็ได้ อาจจะไม่ใช่งานแบบเดิมที่คุณเคยทำก็ได้นะคะ อืม มันก็เลยทำให้คุณดันไปโฟกัสในเรื่องของ เงินมากกว่า อืม ดังนั้นที่เดิมอาจจะได้เงินดีกว่า พอที่ใหม่มาเสนอ แต่เมื่อกี้จะบอกตำแหน่งเยอะกว่า แล้วทำไมดูเงินน้อยนะ มันอาจจะทำให้คุณต้องทำงานเยอะขึ้น คุณก็เลยรู้สึกว่าถึงเงินเยอะ แต่ว่าฉันต้องทุ่มเทพลังไปกับการทำงานที่เยอะ ฉันก็ไม่เอาดีกว่า อารมณ์นั้นก็เป็นได้นะคะ มันก็เลยทำให้โอกาสมี แต่คุณอาจจะยังไม่ได้เลือกที่จะไปขนาดนั้นเนาะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ทำงานที่เดิมต่อไปเป็นอย่างไรเนี่ย งานมันก็หนักขึ้นเรื่อยๆ แล้วคุณก็อาจจะต้องแบบออกไปข้างนอกไปผจญภัยไปทำอะไรในที่แปลกใหม่ อาจจะไปเจอลูกค้าใหม่ เจอเพื่อนร่วมงานใหม่ๆ เจอที่ทำงาน งานใหม่ๆ โครงการใหม่ๆ แต่ถามว่าคุณทำแล้วดีไหมนะคะ จริงๆแล้วดูแล้วคุณก็ดูแบบเหมือนเปรียบเทียบแต่สุดท้ายแล้วอะคุณก็จะใส่ความพยายามของคุณเองแล้วมันก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีในระยะยาว คือคุณอย่าหวังอะไรระยะสั้นเลย คุณต้องหวังอะไรในระยะยาว แล้วคุณจะแบบทำให้มันเพอร์เฟกต์ได้ ชาวสิงห์ทำงานเสริมดีไหมคะ อยากทำหรือเปล่า จริงๆดูคุณชิลอ่ะ บางคนคืออาจจะทำแบบทำทำหยุดหยุดทำทำหยุดหยุดพอทำไปปุ๊บเงินมันไม่ดีเท่าที่เราคิดเราก็เออไม่ทำแล้วนะคะ ดังนั้นการงานไพ่อยากจะบอกอะไรกับชาวสิงห์บ้างเอ่ย ก็ยังคงเป็นช่วงนิ่งๆอยู่ สิ่งที่คุณคาดการเอาไว้คาดหวังเอาไว้ ก็จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนคุณนะ หลายๆครั้งคุณอาจจะมีโอกาสเข้ามา แต่คุณก็อาจจะยังคงคิดว่าเออไม่เอาอ่ะ ฉันขี้เกียจทะเลอะทะล่า ไปทำอะไรที่มันแปลกใหม่ คุณก็ยังคงอยู่แบบเดิมนั่นแหละนะคะ แต่ไงก็ตามแต่เราดูแล้วภาพรวมของไพ่ของคุณเองมันยังสบายๆอยู่นะ มันก็ไม่ได้มีอะไรที่ต้องเอ่อกังวลใจมากนะ แค่คุณอาจจะลองทำอะไรในรูปแบบใหม่ดูบ้างนะคะ แทนที่จะนิ่งเกินไปหรือทำอะไรแบบชิลเกินไปนั่นเอง เป็นกำลังใจให้กับชาวสิงห์กันในเรื่องการงานด้วย เดี๋ยวไปฟังความรักกันต่อเลย ความรักคนโสดนะคะ มาดูกันสักนิดสิ คนโสดชาวสิงห์ สภาวะการความรู้สึกของคุณเป็นอย่างไรคะ ก็มุ่งมั่นกับเรื่องงานนะ โอ้ยฉันไม่เอาดีกว่าเรื่องความรัก คุณอยากเปิด คุณเปิดใจแล้วหรือยัง ด้วยสถานการณ์ไพ่ โอ้โห ชัดเจนนะคะ ชาวสิงห์ มาเฉลยซิ ชาวสิงห์คนโสด คุณไม่คิดเรื่องความรักจริงหรอ ทำไมล่ะ อยากรู้มากๆเลย ก็ลองถามไพ่นะคะว่าทำไมคุณยังดูไม่เปิดใจเป็นเพราะอะไร คุณยังเป็นโอกาสแบบยังมองหาโอกาสในเรื่องของความมั่นคงของตัวเอง การเงินให้กับตัวเองมากกว่า แล้วตอนนี้คุณยังรู้สึกแบบอาจจะยังไม่เจอใครที่ถูกใจขนาดนั้น หรือยังไม่ได้รู้สึกว่าเออจะมีความรู้สึกอยากให้ใครมาดูแลเราหรือเราอยากจะดูแลใคร มันไม่ได้มีอารมณ์ร่วมกับเรื่องของความรักนะคะ ในทิศทางนี้พอเราดูแบบนี้ก็ต้องถามต่อไปอีกว่าแล้วทำไมเราถึงยังดูทำไมเราถึงยังโสดอยู่คะ ก็คือเรายังคงแบบเออไม่รู้ชอบอะไร เดี๋ยววันนี้ชอบแบบนี้อีกวันหนึ่งชอบอีกแบบหนึ่งนะคะ เรายังกังวลเยอะ เรายังรู้สึกเหมือนกับว่าเออเรา เรายังเครียดอะเรายังคิดเยอะอยู่ คุณคิดอะไรล่ะคะ คนโสดอยากรู้ อืม ความมั่นคงมันจะมั่นคงต่ออย่างเดิมไหม แล้วมันจะเปลี่ยนไปมันจะพัฒนาไปได้หรือเปล่า คืออารมณ์แบบยังไม่ทันได้คุยกันเลย คิดไปถึงบานบั้นปลายชีวิตเรียบร้อยแล้วนะ แต่ตัวเราเองยังเป็น The Hermit อะพอเราเป็น The Hermit แล้วเราจะให้ใครมารู้จักเราได้นะ เรายังไม่กล้าเปิดใจตัวเองให้กับใครเลย ก็ถามต่อเลยนะคะว่าแล้วชาวสิงห์คะจะมีใครเข้ามาหาคุณหรือไม่ ในสามเดือนข้างหน้านี้ ถ้าคุณอยู่แต่กับเพื่อนนะ มันก็จะเจอสังคมเดิมๆอ่ะ มันก็ไม่สามารถที่จะมีใครเข้ามาได้โดนตัดออกหมดเลยนะคะ ก็ต้องตอบว่าในสามเดือนนี้ก็อาจจะยังไม่ได้มีใครเข้ามา เพราะว่าคุณยังใช้ชีวิตอยู่กับโลกของคุณเองอยู่นะ สังคมของคุณเองอยู่ ยังไม่ได้อยากจะเปิดรับประตูรับใครเท่าไหร่ ไพ่อยากแนะนำอะไรให้กับคนโสดชาวสิงห์บ้างนะคะ ก็เลือกนักมักได้แร่ ต้องเลือกอะไรคะ เลือกแม่จะได้พ่ออะไรก่อนเอมี่ เออ ก็คือ คือไพ่บอกเลยว่าการเลือกเยอะ การตัดสินใจไม่ได้ การจินตนาการอย่างงู้นอย่างนี้ แต่ไม่ทำไม่ลงมือสักทีเนี่ย มันก็จะทำให้คุณคิด การมโนไม่ช่วยอะไร นี่คือคำแนะนำจากไพ่นะคะ คือถ้าคุณมัวแต่มีไพ่แบบเจ็ดถ้วย ห้าเหรียญแบบเนี้ย คืออย่าไปคิดว่าใครจะต้องมาดูแลคุณขนาดนั้น แล้วคุณก็อย่าไปคิดว่ามันไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาอะไรที่มันคาราคาซังได้หรอก คุณยังไม่ได้ทำเลย ชาวสิงห์เราต้องมั่นใจในตัวเองนะ กล้าที่จะเป็นตัวของตัวเอง นี่คือคำแนะนำจากไพ่ ถ้าคุณเป็นตัวของตัวเองแล้ว คุณมีโอกาสที่จะได้เจอไหม The Judgment ขึ้นมา The World ขึ้นมา ก็มีโอกาสที่จะได้เจอ นะคะ ก็ลองดูละกัน สาม เดือนนี้มันอาจจะยังไม่ใช่จังหวะของหัวใจเรานะ ก็ไม่เป็นไร แต่ว่าถ้ามีใครเข้ามาจริงๆนะคะ ก็อาจจะลองเปิดใจให้กับคนใกล้ตัวดูก่อนก็ได้ จริงๆคุณไม่จำเป็นต้องรีบร้อนในการมีแฟนนะคะ แค่คุณสร้างพลังงานของเพื่อนและกัลยาณมิตร เพื่อนฝูงอะไรแบบนี้ ให้มันดูแบบ flow relax ไปด้วยกัน ลองดูนะ มันอาจจะทำให้คุณอยากมีแฟนมากขึ้นก็ได้ เป็นกำลังใจให้กับคนโสดชาวสิงห์ทุกท่านจ้า คนมีคู่ชาวสิงห์นะคะ ขอดู สถานการณ์ของคุณทั้งคู่สักนิดหนึ่งซิ ก็ดูแลกันดีนะคะ ประคบประหงมกันดี ดูแล้วไม่น่ามีปัญหาเลย น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่ามากๆ แอบดูความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาสักนิดหนึ่ง ความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขา เอาตายแล้ว สถานการณ์รอบข้างดีเลยนะ ความสถานการณ์ภาพรวมดีเลย ทำไมความรู้สึกที่คุณมีต่อเขาดันเป็นสามดาบได้ ขยายความสิคะ อึดอัดหรอ อึดอัดกับเรื่องเพื่อนของเขาเหรอคะ เข้ากับเพื่อนเขาไม่ได้ ครอบครัวเขาไม่ได้ ดูแล้วเหมือนอยู่กันคนละสังคมเลย อ่า แสดงว่า ความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาอาจจะมีเรื่องของบุคคลที่สาม สี่ ห้า มาทำให้คุณบั่นทอนจิตใจ แอบดูความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณหน่อย เหมือนเดิม ขี้หึงขี้หวง อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะไปโฟกัสเรื่องงานมากเกินไปหรือไปแคร์อะไรบางอย่างมากเกินไปจนทำให้เขารู้สึกแบบ อ่า เงาเงาเปล่าเปลี่ยวนิดนึง ทำไมถึงมีสามดาบขึ้นมาคะ ไม่แน่ใจว่าคุณกังวลไปเองหรือเปล่า นะ ลองไปถามเขาดูซิ บางทีการอึดอัดใจหรือการคิดของคุณเนี่ยมันอาจจะเป็นสิ่งที่คุณกังวลไปเองก็ได้ เลยทำให้รู้สึกว่าเขาไม่เข้าใจเรา ถามความรู้สึกของเขา เออ จริงๆเขาดูแบบแคร์ความรู้สึกคุณอยู่นะ แต่เขาอาจจะไม่ใช่คนที่หวานนะคะ เพราะเขาไม่ใช่คนที่หวาน เขาอาจจะพูดอะไรตรงไปตรงมาเป็นเหตุและผล อาจจะไม่ใช่สไตล์แบบที่ เนี่ยทำให้ทำให้คุณรู้สึกเหมือนแบบ เอ้ย เอาใจใส่เราจังเลย ไม่ใช่คนแบบนั้นนะ ดังนั้นเพื่อนๆชาวสิงห์อาจจะต้องลองแบบ เบรนตัวเองนิดนึงกับความคิดอะไรหลายๆอย่างของคุณสักหน่อย ไพ่อยากแนะนำอะไรให้กับคนมีคู่ชาวสิงห์ บ้าง เนี่ยบางครั้งความกังวลใจจากการที่คิดอะไรหลายๆเรื่องปนกัน มันจะทำให้คุณแบกรับภาระแล้วก็ปัญหาโดยที่คุณไม่รู้ตัว หนทางในการแก้ไขก็คือลุยไปเลยนะคะ กล้าที่จะชัดเจน อารมณ์แบบนี้ก็คือถ้าเกิดคุณอยากรู้อะไร คุณก็ถามไปตรงๆ อย่าคิดไปเอง ไม่งั้นมันจะยิ่งแย่ The Tower ที่เข้ามา คือการเปลี่ยนแปลงบางครั้งมันก็ต้องเกิดจากบางสิ่งบางอย่างที่คุณแบบทำมาโดยตลอดอะเก็ตไหมมันเหมือนกับความเคยชินนะคะ ดังนั้นถ้าอยู่ดีๆคุณเปลี่ยนไปเลย เขาอาจจะรู้สึกตกใจได้ หรือเขาเปลี่ยนไปเลย คุณก็อาจจะรู้สึกตกใจได้ แต่อันนี้มันคือเหมือนต้องค่อยๆเปลี่ยน ก็ลองดูแล้วกันว่านิสัยอะไรของคุณและเขาที่มันค่อยๆเปลี่ยนระหว่างกัน หรืออีกแง่หนึ่งไพ่ต้องการจะบอกว่าลองตะล่อมถามดูในเรื่องที่คุณแบบเอ้ยไม่เก็ตไม่เข้าใจ หรือแบบไม่รู้ว่าเออฉันจะต้องทำอย่างไรกับเรื่องนี้ หรือเธอรู้สึกอย่างไรกับเรื่องนี้นั่นเอง สามเดือนข้างหน้านี้ค่ะ ความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ จะเป็นอย่างไร ทะเลาะกันเพราะการอยากเอาชนะ อยากให้อีกฝ่ายหนึ่งเปลี่ยนเพื่อเรา อยากให้อีกฝ่ายเข้าใจเรา อยู่ข้างเรา ดูแล้วไม่ได้มีความอ่อนหวานอ่อนโยนระหว่างกัน มีแต่ปัญหา ทะเลาะกันเรื่องผู้ใหญ่ นิ่ง อย่าประชดประชันนะคะ อย่าทำตัวเหมือนเด็ก นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากบอกคุณกับปัญหาที่คุณจะเจอ นะคะ แต่ว่ามันสามารถคลี่คลายได้ไหม ไพ่บอกว่าปัญหานี้มันคลี่คลายได้ เพราะความเด็ดขาดหรือเพราะมีคนรอบข้างช่วยเหลือ หรือการให้อภัย เพราะมีคนรอบข้างบอก นะคะ ดังนั้นมันเป็นช่วงประคับประคองของชาวสิงห์คนมีคู่เลย ไพ่อยากแนะนำอะไรคุณ ปรับตัวให้ได้กับสิ่งที่คุณเผชิญหน้าอยู่ตอนนี้ แล้วเดี๋ยวก็จะเกิดเหตุการณ์ดีๆเกิดขึ้น เป็นกำลังใจให้กับคนมีคู่ชาวสิงห์ด้วย ไปฟังคำแนะนำกันเลย คำแนะนำให้กับชาวสิงห์ การมีจุดยืนในตัวเองเป็นเรื่องที่ดี แต่การเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงในการแก้ปัญหาในรูปแบบใหม่ ก็อาจจะทำให้คุณได้เห็นภาพอะไรกว้างขวางขึ้น ในตอนนี้คุณอาจจะยึดติดกับเรื่องอะไรบางอย่างเยอะเกินไปนะคะ แต่ไพ่ข้างเคียงเขาบอกว่าให้คุณยองเริ่มต้นทำอะไรที่มันแปลกใหม่หรือเริ่มต้นเจรจาพูดคุยมากขึ้นดีกว่า ดีกว่าการที่หวงแหนหรือทำอะไรในแบบเดิมๆ เพราะสถานการณ์ที่คุณเริ่มพูดอะไรแบบนี้มันจะทำให้มันเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น แม้ว่าจะช้าแต่สุดท้ายแล้วคุณก็จะได้รับความร่วมมือที่ดี คุณยึดติดกับเรื่องอะไร ความผิดหวังความไม่ได้ดั่งใจ หรือบางทีคุณอาจจะรู้สึกแบบถึงความ perfect perfectionist มากๆ เก็ตไหมพอมัน perfectionist มากๆ คุณก็เลยแบบตามหาอะไรหลายๆอย่างเสมอ มันก็เลยไม่จบสิ้นเสียทีนะคะ ดังนั้นเราบอกว่ามันไม่มีอะไรที่ดีที่สุดหรอกนะ เออก็เลยอยากให้เพื่อนๆลองเข้าใจปัจจุบันเข้าใจเหตุการณ์ที่คุณอยู่ แล้วก็ปรับตัวเปลี่ยนแปลงเข้ากับสถานการณ์ต่างๆที่คุณได้เผชิญหน้าก็แล้วกัน เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆชาวสิงห์ทุกๆท่านด้วย หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วก็ขอให้สามเดือนข้างหน้านี้ เพื่อนๆมีความสุขมากๆ แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ใครไปเที่ยวไหนก็อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกัน เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ